ทาง Hicabletv นะคะ ก็ขอร่วมเป็นสะพานบุญค่ะ ที่ท่านผู้ชมค่ะ สามารถที่จะร่วมทำบุญ เพื่อที่จะร่วมซ่อมแซม รวมถึงบูรณะศาลาการเปรียญของวัดบางเขียด หลังจากเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมาเกิดเหตุไฟไหม้ศาลาการเปรียญค่ะ ซึ่งเป็นศาลาการเปรียญเก่าแก่อายุกว่า เจ็ดสิบสาม ปี จนเกิดความเสียหายขึ้น วัดแห่งนี้ก็คืออยู่ที่อำเภอสิงหานครจังหวัดสงขลาค่ะผู้ที่สนใจที่จะร่วมบูรณะซ่อมแซมคะ สามารถบริจาคได้ที่หมายเลขบัญชีของวัดนั่นก็คือบัญชีของธนาคารกรุงไทย ชื่อบัญชีวัดบางเขียด หมายเลขบัญชี เก้า สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง หก ห้า เจ็ด สอง ค่ะ